สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโอห์มลอว์คอกฎหมาย The New Gen นะครับคุณอยู่กับภพและ
The New Gen เอ่ยค่ะ
เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราอยู่กันสองคนแต่ก่อนอื่น
อือหือ
รู้สึกอึดอัดอะไรแปลกๆไหมครับพี่เอ๋ย
จริงฮะ
เพราะฉะนั้นทำไงดีฮะ
เราขออนุญาตไปแปลงร่างสักครู่หนึ่งนะคะ สบายขึ้นแล้วค่ะใช่เลยค่ะ
โล่งนิดนึงนะฮะโล่งนิดนึง
เอาล่ะวันนี้นะคะ เรามาพร้อมกับหนึ่งความสำเร็จของสถาบันติวกฎหมายโอห์ม ลอว์นั่นก็คือผู้ที่เข้าติวกับเรานะคะ แล้วก็สอบผ่านใบอนุญาตให้เป็นทนายความค่ะ รุ่นที่ ห้าสิบสาม น้องพบ
ชักตื่นเต้นแล้วนะครับว่าน้องจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนะฮะสวยหรูแค่ไหนนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปเลยกันดีไหมฮะ
อือหือ ไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> ไปเลยครับ
เฮ้
เฮ้
เอาละค่ะสำหรับตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับผู้เข้าติวค่ะ ที่สอบผ่านใบอนุญาตให้เป็นทนายความรุ่นที่ ห้าสิบสาม แล้วค่ะ
อ่าเราก็มาอยู่กับน้องแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับงั้นเดี๋ยวให้น้องเริ่มแนะนำตัวนะครับว่าชื่ออะไรเนาะแล้วก็เป็นผู้เข้าติวกับสถาบันติวกฎหมายโอห์มลอว์เนี่ยคอร์สใดบ้างนะครับแล้วปัจจุบันเรียนคอร์สอะไรอยู่ครับผม
ก็สวัสดีค่ะ ชื่อสาตพร ซอสุทธิกุล ชื่อเล่นชื่อเตยงามนะคะ ตอนนี้ก็ เรียนคอร์สเน ขาวิแพ่งแล้วก็วิอาญาอยู่ค่ะ ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาแล้วก็เรียนคอร์สตั๋วทนาย เป็นคอร์สยาวทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัติ แล้วก็เรียนคอร์สเนขาแพ่งขาอาญา ก็สอบผ่านมาแล้วค่ะ
ครบถ้วนกันทุกกระบวนการเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ก็เอาใจช่วยเรื่องเนติบัณฑิตด้วย
ขอบคุณค่ะ
เนาะทีนี้เนี่ยอยากทราบว่าในการสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความของน้องเตยงามเนี่ยนะครับเอ่อเราผ่านทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติแล้วทั้งหมดเลยเรียบร้อยนะครับในคะแนนเท่าไหร่เอ่ย
ก็ภาคทฤษฎีก็ได้เจ็ดสิบเจ็ดคะแนน ภาคปฏิบัติก็ได้หกสิบเจ็ดคะแนนนะ
ครับผม ว้าวซ่านะคะแนนสูงอย่างนี้นี่แสดงว่าน่าจะได้ถือพานหรือเปล่าเอ่ยอันนี้เป็นเกร็ดความรู้ให้ท่านผู้ชมนิดนึงแล้วกันนะครับว่าท่านที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งกับอันดับสองในการสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความเนี่ยจะได้ถือพานด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ ได้ถือพานก็ได้ถือพานดอกไม้ แล้วก็เพื่อนผู้ชายที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งก็ได้ถือพานธูปเทียนนะคะ
อ่า
เอาละค่ะ ทีนี้เราก็เข้าสู่คำถามในการเข้าติวนะคะ ในคอร์สสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความรุ่นที่ ห้าสิบสาม ที่น้องเตยงามผ่านการเข้าติวกับเรามานะคะ อยากจะขออนุญาตถามน้องเตยงามว่าน้องเตยงามเนี่ยเข้าติวกับทางสถาบันเราในคอร์สไหนคะ
ก็เข้าติวคอร์สยาวออนไลน์แบบที่มีส่งเอกสารทางไปรษณีย์ค่ะ
อืมแล้วประสบการณ์ในการเข้าติวที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างเลยคะ
ติวเตอร์สอนดีมากเลยค่ะ ติวเตอร์ขยันตอบคำถามมาก
สุดยอดเลยแล้วแล้วประสบการณ์ในการเข้าติวเนี่ยการเรียนออนไลน์นี่มันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ก่อนเรียนออนไลน์ข้อดีของมันก็คือเราจะแบ่งเวลาเองได้ค่ะ อย่างของเตยเรียนภาคทฤษฎีไปพร้อมกับเรียนปีสี่บางทีก็แบกคอมแบกเอกสารไปนั่งเรียนที่คณะด้วยระหว่างที่แบบมีคาบว่างมีอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ตอนภาคปฏิบัติของเตยที่จริงสอบภาคปฏิบัติหลังจากสอบเนแค่ห้าวันนะคะก็จะแบ่งเวลายากมากเตยก็เลยลงเอาไว้ก่อนแล้วก็เรียนให้เสร็จหมดก่อนเลยแล้วก็จดเอาไว้ก่อนที่จะสอบภาคปฏิบัติแค่ห้าวันก็ใช้มาอ่านเอกสารที่เราจดจดเอาไว้แล้วก็ทำข้อสอบเก่าเอาค่ะ
โอ้โห สุดยอดมากเลยอย่างนี้แปลว่าการเรียนออนไลน์ที่บ้านมันไม่ใช่อุปสรรคในการวางแผนในการเตรียมตัวสอบของเราเลยเนาะ
ใช่
เพราะว่าบางท่านนะคะอาจจะมองว่าการเรียนออนไลน์ทำให้เราเนี่ยเสียระเบียบในการจัดการตัวเองหรือเปล่าในการเตรียมตัวสอบใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ค่ะน้องเตยได้คะแนนสูงมากๆเลยมีเทคนิคอะไรพิเศษไหมคะในการเตรียมตัวสอบค่ะ
ก็เทคนิคอย่างแรกก็ที่พูดไปแล้วคือการแบ่งเวลาเทคนิคอย่างที่สองก็คือการฝึกทำข้อสอบเก่าเยอะๆในการทำข้อสอบเก่าเยอะๆแล้วก็เทียบกับธงคำตอบอะเราก็จะเห็นว่าวรรคไหนที่เราอาจจะตอบถูกแต่ภาษายังไม่สละสลวยแล้วก็เอาไฮไลท์แบบสีแป้นๆอย่างของเตยก็ใช้สีเหลืองแบบสะท้อนแสงเลยขีดเอาไว้เลยค่ะให้เห็นว่าแบบตรงนี้เราน่าจะเขียนใช้ประโยคอย่างนี้คำพูดตรงนี้อะค่ะแล้วก็เทียบกับในเอกสารที่ติวเตอร์เคยสอนไว้ด้วยว่าในกรณีอย่างนี้ควรใช้ประโยคยังไงจะตรงกับธงคำตอบมากที่สุดจะทำให้ได้คะแนนเยอะอะค่ะ
อืมสุดยอดเลยนะคะเทคนิคนี้เผื่อท่านใดจะนำไปปรับใช้นะคะแล้วอย่างนี้ค่ะในช่วงที่ฝึกทำข้อสอบเนี่ยน้องเตยน่าจะฝึกทำเยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
พอเข้าติวกับเราอะค่ะพี่ติวเตอร์เนี่ยช่วยอะไรในการที่เราสามารถที่จะฝึกทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นไหมคะ
ช่วยเยอะเลยค่ะเพราะว่าตอนสอนพี่ติวเตอร์ก็จะมีวรรคที่สมมติถ้าเป็นฎีกาก็เรียกว่าวรรคทองอันนี้ก็จะเป็นเหมือน pattern มาเลยอะค่ะอย่างเช่นของแพ่งข้อสี่อะค่ะ ตรงส่วนข้อสี่ในฟ้องแพ่งก็จะมี pattern มาเลยแล้วก็เว้นแค่เหมือนตรงตัวเลขที่เราต้องไปหาทุนทรัพย์เอาเองในห้องสอบอะค่ะ
อืมอย่างนี้เรียกได้ว่าพอเข้าห้องสอบปุ๊บเจอกระดาษคำถามตอบข้อสอบเขียนได้เลย
ใช่ค่ะมีบางส่วนที่แบบเขียนได้เลย
สุดยอดมากอย่างนี้เรียกได้ว่าย่นระยะเวลาเราได้เยอะเลยนะคะ
ใช่ค่ะประหยัดเวลาในการคิดด้วย
สุดยอดมากเลยค่ะต้องขอชื่นชมอีกครั้งนะคะยินดีด้วยยินดีด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะแล้วอย่างนี้นะคะเส้นทางหลังจากนี้นะคะจากที่น้องเตยสอบใบอนุญาตให้เป็นทนายความผ่านไปแล้วแล้วก็เหลือเนี่ยอีกไม่กี่ขาใช่ไหมคะวางแผนยังไงหลังจากนี้ต่อไปคะ
ก็หลังจากนี้พอสอบเนเสร็จแล้วเตยก็ตั้งใจว่าจะเรียนปริญญาโทต่อแล้วก็จะสอบผู้พิพากษาค่ะก็อาจจะลองสอบทั้งสนามใหญ่แล้วก็สนามเล็กค่ะ
อืมเยี่ยมมากเลยนะคะอย่างนี้ทราบมาว่าน้องเตยเนี่ยเรียนกับทางเข้าติวกับทางสถาบันเรามาทั้งคอร์สทนายใบอนุญาตให้เป็นทนายความเนติบัณฑิตแล้วก็เพื่อเป็นการขอบพระคุณนะคะที่น้องเตยได้สละเวลามากับเราในวันนี้นะคะก็อยากจะขอมอบส่วนลด
ใช่ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเรียนคอร์สผู้ช่วยผู้พิพากษาให้กับน้องเตยงามไปเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็สอบไล่ได้เป็นผู้ช่วยผู้พิพากษาตามที่ตั้งใจนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่า